ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบ หมดคราบมัน ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
ข่าวลูกทุ่งในช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกับคุณเท่ห์ อุเทน พรหมมินทร์นะครับเพราะว่าเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะครับเราได้เห็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพลงเราก็เลยเชื้อเชิญมานะครับแฟนๆคิดถึงกันเลยจริงๆครับสวัสดีครับคุณเท่คร
คัรับ
บ
สวัสดีค่
ครับสวัส
คิดถึงหาย
ะ
ดีครับ
ไปไหนมาไปมีเบบีเล็ก
<laughs> หายไปเลี้ยง
<laughs>
ๆนะ
ลูกครับ
หายไปเลี้ยงลูกมากี่ปีกี่ปีอ่ะ
เออหายไปนานมากเลย
ก็จริงๆคือเท่ยังก็ยังคงมีมีมีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็น
อืม
เพลงประกอบละครซะมากกว่า
ครับอ่าฮะ
นะครับเพลงประกอบละครของ ทั้งทางช่องเจ็ดก็
อืม
อ่า
มีมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
ช่องสามก็มีนะครับ
ฮะ อืม
ค่ะ
ของคือได้ทำให้ ค่ายเป่าจินจงของพี่ตู่นพพลนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำเพลงให้กับ
อืมอ่า สาภาพทีหนึ่งใช่ไหม
สหภาพดนตรีที่เป็นอัลบั้มพิเศษครับ
เป็นโปรเจกต์พิเศษชีวิตพระ
อืม
ครับผมใ
ค่ำ
ครับ
ช่ครับชีวิต
อืม
นะฮะ
พระคำก็ร้องเพลงชื่อเพลงใช่สิพี่บรรรวย
ใช่
อืม
ครับก็ โปรโมทอยู่เพลงเดียว
ค่ะ
อืม
นะครับกับเพลงชื่ออัลบั้มอีกเพลงหนึ่งคือชีวิตพระคำ
อ่า
ครับ
ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์
ฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เงียบไปเลยอัลบั้มนี้
อืม
ก็ยังไม่ถึงที่สุดครับ
อืมแต่ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะการเซ็นสัญญาใช่ไหมคะกับทาง
ครับ
ไม่ได้เซ็นครับไม่ได้เซ็นก็ทำสนุก
สหภาพ
อืม
สนุกครับเพราะว่าพอดีมีพี่ใหญ่ อาทิตย์สารจุทะนะครับเป็นพี่ที่สนิทสนมกับพวกเราเขาก็
อืม
ดูแลอัลบั้มนี้กับพี่ดีนิติพงศ์
ครับ
ค่ะ
ชวนทำก็เลยอ่ะทำก็ทำ
อืม อ่า
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้เห็นบอกว่าจะเป็นการทำงานดนตรีในภาคของแบบว่าเหมือนมามาแบบเต็มตัวเลย
สไตล์ตัวเองครับ
สไตล์ตัวเองเลย
กลับมาแบบว่าโกหกหน้าตายอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ
อื
เพราะเนื่องจากว่าผู้
อืม
ม
พี่ผู้ที่ประพันธ์เพลงที่ เป็นเพลงโปรโมทนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อัลบั้มใหม่ชื่อขอเวลาเท่
ครับ
นะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงเบื่อเซ็ง
เบื่อเซ็ง
เออ
นะครับผู้ประพันธ์เพลงนี้ก็คือคนเดียวกับที่ประพันธ์เพลงโกหกหน้าตาย
อืม
คืออาอ้นมนตรีผลพันทิน
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ครับอาอ้นเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อประมาณสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อ
อืม
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่แกเขียนให้แล้วกัน
อืม
นะครับ
ครับเป็นเพลงที่แกเขียนเอาไว้หรือว่าอ่าเท่ไปขอให้ให้แกเขียน
คือช่วงช่วงเวลานั้นนะครับเพลงเพลงนี้เนี่ยที่ต้องต้องต้องเล่าให้ฟังว่าประมาณสักสามปีที่แล้วเนี่ยอ้นเป็นช่วงที่แกแกจะไม่ค่อยมีงานเขียนเท่าไหร่
ครับ
นะครับแกก็จะโทรปรึกษาเรื่อง เรื่องชีวิตความเป็นอยู่มาเล่าให้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
อืม
อือหือ
เท่พอดีอามีเพลงเท่ก็บอกไม่เป็นไรอ้นไม่ต้องเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย
อืม
อ้นเอาเพลงมาเดี๋ยวเท่ดูอันไหนที่ เท่ชอบเท่เก็บไว้เลยแล้วเดี๋ยวเท่ก็ให้ตังอาเลย
ค่ะ
อ๋อซื้อ
เป็นการคุยกันง่ายๆ
อืมแล้วทำไมถึงเลือกเป็นเพลงนี้คะเบื่อเซ็งเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม เบื่อเซ็ง
แกบอกแกชอบของแก
เออ
แกบอกแกรักเพลงนี้มากแกบอกแกรักเพลงนี้มากเท่ก็เลยอ่ะอ้วนรักเพลงนี้เท่ก็รักเพลงนี้ด้วยแล้วกัน
อ๋อ อืม ครับ
ก็เลยเก็บเพลงนี้ไว้แล้วก็อีกหลายๆเพลงซึ่ง เราให้เงินแกหมดละแต่บางเพลงเท่ก็ไม่ได้ใช้แต่เราถือว่าเราให้ให้ผู้มีพระคุณ
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่า ทุกวันนี้ที่เป็นเท่อยู่ได้ทุกวันนี้มันก็เริ่มต้นมาจากเพลงโกหกหน้าตายซึ่งอาอ้นเป็นคนเขียน
อืม
อืม
ครับ
นะครับเหมือนแกก็ให้อนาคตเรา
อืม
ครับผมก็เลย
อืม
เลือกเพลงเบื่อเซ็งที่เป็นเพลงของแกเนี่ย
อืม
เป็นเป็นการ นึกถึงบุญคุณแกแล้วก็เป็นอนุสรณ์ให้แกด้วยว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่แกเขียนให้เราร้องครับผม
อืม แกเขียนเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเห็นบอกว่าคุณเท่เนี่ยงานโชว์งานอีเวนท์ที่ไปร้องเพลงตามงานต่างๆเยอะมากแต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อจริงไหมฮะ
ครับผม ก็ก็มีงานอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นงานงานงานร้องเพลงงานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแบบที่งานงานฉลอง
อืม
ตำแหน่ง ของผู้ใหญ่น
อ่า
ฮะ
ะฮะหรือบางที
ค่ะ
งานไซยิตผู้ใหญ่
อ
ของผู้หลักผู้ใหืญ่
อืม
ม
ในบริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยบางทีเขาก็
อืม
ก็ จ้างไปร้อง
ครับ
ครับผมงานของ ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็น
อ๋อจะมีงานแบบ
งานงานเลี้ยงงานเลี้ยง
ของสินค้า
งานเลี้ยง
ระดับผู้บริหารอะไรเงี้ย
อืมโอ้โห
อ๋อแบบนี้เรื่อยๆเลย
ครับเนื่องจากว่าเท่โชคดีนะครับมีโอกาสได้ร้องเพลงทั้ง สุนทรภรณ์เพ
อ่า
ค่ะ
ลงลูกกรุง
อ่า
เออ
เพลงลูกทุ่งหรือเพลงสตริงของตัวเอง
สมัยที่อยู่แกรมมี่โกลด์ อืม
อ่า
ค่ะ
ครับผมก็ทุกวันนี้ก็คือหลักๆก็อารมณ์จะคงคล้ายกับพี่ทัศน์ณ
อืม
ตะกั่วทุ่งเมื่อกี้ที่ได้ดูข่าวนะครับเพลงที่ร้องก็มีทั้งเพลงสตริงเก่าๆของตัวเองโกหกหน้า
อืมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตายวิชามาร
อ่า
อ่า
ก็ยังคงได้ร้องอยู่นะครับสุนทรภรณ์ก็ได้ร้องลูกกรุงก็ได้ร้องบางทีก็เผลอๆก็ได้ร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม อืม
อย่างไปขอนแก่น
อืม ฮะ
ทั้งๆที่ไปงานที่เป็นงานผู้ใหญ่
ครับ
ก็ อดไม่ได้ที่จะต้องร้องเพลงมอบให้คนขอนแก่นคือฮักสาว
ฮักสาว
ฮักเสา
ขอนแก่น
ขอนแก่นอ๋อ
ขอนแก่นอ่า
ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยร้องไว้ในอัลบั้มของแกรมมี่
ได้เลยดิ
แกรมมี่โกลด์ใช่ครับ
โกลด์ด้วยนะฮะตอนนั้นรู้สึกว่าจะใช้ชื่ออัลบั้มว่าเท่หัวใจลูกทุ่ง
เออ
หัวใจลูกทุ่งครับ
โอ้ตอนนั้นออกมาหลายอัลบั้มมากประสบความสำเร็จทุกเพลงเลย
เดี๋ยว
โอ้ทุกคนชื่นชมกับอัลบั้มนี้ว่าเพราะมากๆบอ
ใช่
ฟัง
กว่าร้องดี
ใช่
เป็นเพลงฟังอ่ะฟังได้ตลอด
มากนะครับ
อืม
ทุกคนชื่นชมนะครับแต่
เลย อืม
อืม
ที่แปลกใจมากคือขายไม่ดี
อืม นั่นน่ะสิ
แต่แต่ที่สถานีวิทยุกลับมีคนขอเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
เออ
แต่ว่า
คุณท็อปจัดรายการเยอะ
แต่ก็มีโอกาสได้คุยกับทางพี่ตีคือโทมัสนะฮะว่าคือคือก็แกตัวแกเองแกก็แปลกใจเหมือนกันว่า
ครับ อืม
อัลบั้มนี้เนี่ยทั้งสื่อสื่อมวลชน วิจารณ์ไปในแง่ดีหมดนะบอกว่าโอ้เท่
ฮะ
ค่ะ
ร้องดีมากเท่ร้องเพราะมากแต่ว่าอัลบั้มนั้นกลับกลายเป็นอัลบั้มที่ขายไม่ได้ ซึ่งเราก็แปลกใจเหมือนกัน
อืม ครับ
ครับผม
ซึ่งผิดกับสมัยที่ทำกับเป็นแกรมมี่เป็นสุนทราภรณ์นี่ขายดีมากชุดนั้น
ที่เป็นสุนทรภรณ์ที่เป็นลูกกรุงนี่เท่เท่โอ้ถือว่าเป็นเป็นอัลบั้มที่ขายดีของของแกรมมี่โกลด์เลย
ฮะ อืม
ครับผมอาจจะด้วย อาจจะด้วย ความที่เราไม่ใช่เป็นคนลูกทุ่งตั้งแต่เริ่มต้น
ฮะ
คนลูกทุ่งโดยกำเนิดเขาอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราเป็นก็ได้
อืม อืมทำให้เรากลัวไหมคะว่าเราไม่กล้าที่จะออกมาในแนวของลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือจริงๆในเทศต้องยอมรับนะครับว่าศาสตร์ของลูกทุ่งนี่เป็นศาสตร์ที่ร้องยากจริง
อืม
ร้องยากแล้วก็เข้าถึงให้ให้ถึงวิญญาณของความเป็นลูกทุ่งจริงเนี่ย มันมันยาก
ครับ
แล้วก็การที่จะทำให้คนลูกทุ่งจริงๆเขาเชื่อเรา
เชื่ออืม
ว่าเป็นเป็นตัวตนเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่หลอกลวงกันไม่ได้ ครับผม
อ๋อแต่ว่าคุณเท่ก็ทำได้ดีนี่นา
ก็คือร้องได้ครับร้องได้แต่ไม่ดีไม่ดีเท่ากับคนลูกทุ่งของเขาจริงๆครับผมเพราะเทศต้องยอมรับจริงว่าเวลาเทศฟังนักร้องลูกทุ่งแต่ละคนร้องเนี่ยอย่างอย่างนักร้องรุ่นใหม่นะที่เป็นเพื่อนๆใกล้เคียงกันเนี่ย
ร้องได้ อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
คนที่ได้ชอบมากที่สุดนะฮะอันนี้ไม่ได้ชมไม่ได้อวยกันนะฮะ
ใครคะ อ่า
แจ็คธนพล
โอ้คนนี้เขาแบบว่า
อืมคุณแจ็คโอ้โหอันนี้
คนคนนี้เป็นคนที่
เสียงลูกทุ่งได้
คนคนนี้เป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ละเอียดมากแล้วก็ลูกคอแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาที่มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาก ก็
อืม
อืม
คล้ายๆกันคือเขาก็เคยออกเพลงสตริงซึ่งเขาก็สู้เราไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งไปประสบความสำเร็จเท่าไหร่
อืม
อ่าซึ่ง
อ่า
อ่า
เขาก็สู้เราไม่ได้แต่ ว่าถ้า
Top Talent ตอนนั้น
ในทางลูกลูกทุ่งเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้เลย
ฮะ นี่นะฮะเขาเรียกว่ามาคนละทาง
เออ
ใช่ครับ
เออ
นะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าในช่วงหนึ่งก็ไปมีครอบครัว
ครับ
นะครับตอนนี้ก็มีลูกสาวแล้วหนึ่งคน
สี่ขวบครับชื่อ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องพริมชื่อเล่นนะ
น้องพริม
พริมชื่อจริงพาริมา
อืม
ตั้งใจจะมีกี่คนคะ
จริงๆอยากมีสองคนนะครับแต่ว่ามียากครับ
อ๋อ อ๋อ
เนื่องด้วยทั้งสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพภรรยาด้วย
ครับอืม
ครับ
เป็นคุณพ่อแบบไหนคะหวงลูกสาวไหมคะหรือว่า
โอ้อยากจะหวงมากอยากจะหวงมากอยากจะอยากจะกอดอยากจะหอมอยากจะเลี้ยงเขาแต่เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยจะอินกับเราเท่าไหร่เขาจะติดแม่เขามากกว่า
อยากห่วงมาก ทำไมอ่ะ อ๋อ
ติดแม่ติดอากง
อืม
อ่า
นะฮะหมายถึงติดพ่อพ่อตานะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอาม่าเนี่ยแม่ยายเท่กับเท่นี่จะเป็น เป็นชนชั้นสองที่อยู่ในบ้านคือ ลูกไม่ค่อยสน
<laughs>
ลูกไม่ค่อยสนใจ
ใจเท่าไหร่
แอบน้อยใจเล็กน้อยนะ
<laughs> เออ
แล้วเวลากลับเชียงใหม่เวลากลับเชียงใหม่ก็เราก็จะเป็นชนชั้นสองอีกเนื่องจากว่าเวลาถ้ากลับบ้านคุณย่าเขาก็จะสนคุณย่าคนเดียว
ครับ อ๋อ
เราก็เหมือนเดิมอยู่ที่ไหนก็จะเป็นชนชั้นสอง
ชั้นสองอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นหลานรักของทั้งคุณย่าคุณยายทั้งสอง
ครับ ครับผม
เออ
บ้านเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
สอนลูกร้องเพลงบ้างป่ะฮะหรือว่าลูกรู้มาว่าคุณพ่อเป็นนักร้อง
เออ
สงสัยเขาจะซึมซับมาตั้งแต่อยู่ในท้องครับ
อืม
คือปัจจุบันนี้เขาร้องเพลงนี้ได้ละเขาร้องเพลงโกหกหน้าตายได้
เหรอสี่ขวบเนี่ยเหรอ
ครับผมแล้วก็ let it go let it go
ไอ้โกเหรอ
let it go นะครับผมแล้วก็คือชอบเต้นนะครับชอบเต้นตอนกังนำสไตล์ดังก็ชอบเต้นกังนำสไตล์
ฮะ อืม
อ่า
นะครับอันนี้
อืม
มาฮิตท่าลูปเป้าไมเคิลแจ็คสันอีกแล้ว
เออ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะแล้วตั้งใจไหมว่าอยากจะให้เขาเป็นนักร้องเหมือนเรา
คือแล้วแต่เขาเลยฮะคือคือเทศอย่างนี้คือเทศเทศต้องบอกว่าเทศเล่นหลายอย่างนะฮะไอ้เรื่องการเป็นนักร้องการเป็นนักดนตรีเนี่ยแล้วแต่เขาเลย
อืม
ค่ะ
ส่วนที่เราคาดหวังอยากให้เขาเป็นมากที่สุดคือเป็น นักกีฬา
อืม
อ๋อ
อยากให้เขาเป็นโปรกอล์ฟ
ทำไมฮะเพราะว่า
เราชอบ
โอ้
คุณคุณพ่อเป็นโปรกอล์ฟ
คุณพ่อชอบด้วยไง
อ่าเท่ที่คือเท่ชอบกีฬากอล์ฟมากๆ
อืม
อ่
อืม
นะครับ
า
คือเรามองว่าอะไรก็ได้ที่มันมันมันสามารถเล่นแล้วเป็นอาชีพในวันข้างหน้าได้
ครับ
ครับโอเคลูกมีกิจการของที่บ้านเนี่ยที่คอย
อืม ค่ะ
support อยู่แล้ว
อืม
เขาสามารถเรียนจบมาดูแลตรงนี้ได้
ครับ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เขาจะโลดโผน
อืม
โลดแล่นทางด้านกีฬาได้ก็สนุกดี
อืมแล้ว
อืม
ครับอาจจะเป็นโปรกอล์ฟผู้หญิงที่ร้องเพลงเพราะ
ตัวเขาชอบไหม
เอ่อ
อ่า
เออ
ได้หลายหลายหลายด้านเลยทีเดียว
แล้วตัวตัวน้องเองชอบไหมคะ
ชอบครับ
อืม
ชอบครับเวลากลับจากโรงเรียนบางวันเขาแบบพ่อพี่อยากไปตีกอล์ฟเขาจะแทนตัวเองว่าพี่
อืม พี่
อ๋อ
พี่อยากไปตีกอล์ฟ
อ๋อ ครับนะครับเห็นบอกว่าอัลบั้มชุดใหม่เนี่ยเบื่อเซ็งเนี่ยนะครับช่องทางการโปรโมทนี่จะผิดแผกแตกต่างไปจากอ่าปกติปกติแล้วเราจะแบบว่ามีแบบซีดีขายหรืออะไรอย่างนี้
ครับผม
อ่า
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดอยากจะฟังเบื่อเซ็งของเท่ชุดใหม่นี่ต้องทำยังไงฮะ
ครับผม ตอนนี้ฟังทาง Deezer ครับ
เป็นยังไงฮะ
Deezer คือเท่ๆก็ยังใหม่สำหรับเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะฮะคือก็
อืม
ทาง Facebook ก็จะมีการ โปรโมทได้
ครับ
อ่าฮะ
นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปนะฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นี่คืออย่างอย่างค่ายที่เท่ไปร่วมงานด้วยใหม่นี่คือคือชื่อว่าค่าย Classy Record
ครับ
ครับผมของของเพื่อนๆที่ทำมาด้วยกันนี่แหละฮะคือ
อืม คือ
คือเขาเขาเป็นค่ายที่มีอยู่แล้วแล้วก็มีนักร้องอยู่ในนั้นเนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างนะอย่างเช่นพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติ
อ๋
อยู่ในนั้น
อ๋อ
ออ่าฮะ
เหมือนกันพี่ชีพชนก
โอ้พี่ชินศรียามาศอืม
อ่านี่มือมือกีตาร์ มือกีตาร์โฟล์กอันดับต้นๆของประเทศก็อยู่ในนั้น
ครับ
นะครับก็เจ้าของค่ายชื่อพี่ป๊อก
อ๋อ
ก็รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาก็ชวนบอกว่าเอ๊ะเท่ จริงอะผมอยากร่วมงานด้วยแล้วเท่ก็บอกเออเท่ก็อยากร่วมงานกับพี่เหมือนกันเพราะคือชอบที่เขาเป็นคนดนตรีแล้วก็ทำงานละเอียด
อืม ฮะ อืม
ครับผม
ครับเดี๋ยวแนวทางในการโปรโมทก็คือไปดูใน Facebook เป็นหลักๆต้อง
ดูใน Facebook ก็ได้เป็นหลักๆครับ
search ยังไงครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ Classy ครับ
Classy
Classy Record
Classy Record
ครับผม
นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปดูมีผลงานหลายๆคนแล้วก็รวมทั้งผลงานล่าสุดของคุณเท่อุเทนพรหมินทร์ด้วย
ครับผม
นะครับกับเพลงเบื่อเซ็งเร็วๆนี้เราจะได้ทำแบบว่าเป็นอัลบั้มเต็มๆให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน
จริงๆอัลบั้มนี้ทำเป็นอัลบั้มเต็มอยู่แล้วครับแต่ว่าก็วิธีการโปรโมทณปัจจุบันก็น่าจะทำเป็นทีละ
อืม ซิงเกิลก่อน
ทีละเพลงทีละเพลงแต่ว่าหมายถึงว่าอัลบั้มเนี่ย ใกล้เสร็จสมบูรณ์ละพร้อมที่จะ
ค่ะ
อืม
ขายละ
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วมีเป็นมิวสิกวิดีโอไหมคะ
ก็กำลังกำลังจะอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะทำกันอยู่ครับ
นี่
ครับผม
ค่ะเสร็จเมื่อไหร่ได้
นะครับ
เพราะเราเราจะใช้งบประมาณให้น้อยที่สุด
อ่า
นี่นะครับเราก็ใช้สื่อตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับสำหรับรายการข่าวลูกทุ่งก็ถ้าเกิดว่าเสร็จเมื่อไหร่ปั๊บก็อย่าลืมครับสำหรับเอามิวสิกวิดีโอมาฝาก
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาฝากแน่นอนครับ
แฟนๆให้หายคิดถึงด้วย นะครับสุดท้ายนี้ให้ฝากถึงแฟนๆที่คิดถึงกันเหลือเกินหายไปจากสื่อการทำเพลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มันกลับมามีไฟกันอีกครั้งหนึ่งกับการทำเพลงกับเท่อุเทนยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ มีงานต่อเนื่องนะครับงานงานเพลงประกอบละครนะครับสุดท้ายที่ทำล่าสุดนะฮะรู้สึกจะเป็นสู่ฝันนิรันดรของช่องสามของพี่ไก่วรายุทธนะครับแล้วก็กระบือบานทางช่องเจ็ดสี
ฮะ ครับ อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็คือถ้าติดตามงานของเป่าจินจงก็จะเห็นแล้วก็ได้ยินเพลงของเท่เรื่อยๆการสานาคา
กาสานาคา ใช่
อืม
สายน้ำสามชีวิต
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับก็คิดถึงแฟนๆเช่นกันนะครับยังไงก็ มีอัลบั้มใหม่ออกมาก็แฟนๆก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็คือถ้าติดต่อกันลำบากก็ Facebook ก็ได้นะครับเท่ห์ อุเทนพรหมินทร์หรือว่าเป็นภาษาไทยอุเทนพรหมินทร์เข้าไปดูในในเพจได้
ได้ไปกดไลค์กันได้นะฮะแล้วก็ไปติดตามเริ่มเยอะๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้
ได้เลยกด love ก็ได้ ครับ
ค่ะ
รายการข่าวลูกทุ่งนะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณเท่ห์ อุเทน พรหมินทร์ที่มาอัปเดตชีวิตและเรื่องราวส่วนตัวของเขากับรายการของเราสวัสดีครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณครั
ขอบพระคุณค่
ับ
บขอบคุณ
หมด
ะ
ครับ
เวลาแล้วครับสักครู่หนึ่งติดตามข่าวหุ้นเจาะตลาดกันต่อนะครับพรุ่งนี้เจอกันกับข่าวลูกทุ่ง สิบสามนาฬิกาทาง Spring News วันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ